เมื่อเวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบหกนาที วันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายพัชรพัชร์ ศรีธัญญนนท์ นายอำเภอบางละมุง สั่งการให้ นายณฐาภพ ยมจินดา ปลัดอำเภอบางละมุง นายธฤต จันทร์จรูญ ปลัดอำเภอบางละมุง นำกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอบางละมุง และเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธร เมืองพัทยาออกตรวจสอบสถานบริการในพื้นที่เมืองพัทยา เพื่อป้องปรามสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบ ทั้งยาเสพติด อาวุธ ยาเสพติด รวมไปถึงการปล่อยปละละเลย ให้มีเยาวชนเข้าทำงานและใช้บริการ โดยเจ้าหน้าที่ได้แบ่งกำลังสุ่มตรวจตรวจสอบสถานบันเทิงภายในซอยบัวขาว พัทยาใต้ โดยตรวจสอบใบอนุญาตจำหน่ายสุรา ใบอนุญาตเปิดสถานบันเทิง และตรวจบัตรประจำตัวประชาชนของนักเที่ยว ก่อนจะทำการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดในร่างกาย ซึ่งไม่พบผู้ที่มีสีม่วงและสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใด ซึ่งปฏิบัติการครั้งนี้เป็นไปตามที่กระทรวงมหาดไทย โดยนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี ได้มอบนโยบายในการปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติด No Drugs No Dealers ผนึกกำลัง สร้างหมู่บ้านชุมชนปลอดยาเสพติด กำชับและเน้นย้ำ สี่ มาตรการสำคัญ แก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจังในพื้นที่ รวมไปถึงสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวอีกด้วย